แต่งเหมือนกันพฤศจิจะแต่งสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบเอ็ด
ได้ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวอยุธยานะครับ
ถัดจากการไป
ตั้งปี
ก็มากันสี่
ปี
เอาปีนี้
คน
ปีนี้ สิบเอ็ดพฤศจิกา
ต่อเป็นคนขับรถครับ แล้วก็นี่
เออน่าไปใน
มีเพื่อนเก่าด้วย
งานปอ
แต่พี่ปอยพี่ปอยสอง
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นคุณแม่ด้วยนะ
ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วค่ะ มีลูกสามคนอัดเหรอ
ใช
นี่ค่ะ คน่นี้ผู้ชายนะคะ สองคนแรกผู้หญิงทั้งคู่
จริงเหรอ อันนี้แต่งงานกันแล้วใช่ไหม
เอาผู้ชายเหรอ
อืม
อ๋อสาว
สองคนแรกผู้หญิงไง
ดีแล้วแหละจะได้มีน้องคนสุดท้องนะเป็นผู้ชายบ้าง ให้พี่สาวสองคน
ลูกผู้ชายเดี๋ยวส่งมานี่
ว้า จะดีเหรอ
มาให้อาสั่งสอนให้
มาดูคนถ่ายหน่อยสิหน้าตายังไงอ่ะอ่ะอ่ะจัดก่อนจัดก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวอยุธยานะคะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ก็ใส่เสื้อหนาวตอนนี้รู้สึก
คือเหมือนกับ
เหมือนอยู่บนอยู่เชียงใหม่
พยายามทำใจรับอยู่
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาอยุธยาแล้ว
อืม
แต่ก็เหมือนเฉย
แล้ว
อากาศเย็น
แต่จะยังมีหลัง
เย็นแค่ไหนละเนี่ย
อากาศเย็น เย็นมากอะตอนแรกว่าจะใส่บูทแล้วก็ที่ปิดหูมาแล้ว
ไม่รู้สึกไงว่าเย็นอัน
รู้สึกหรือว่า
ไม่รู้สึก ชินชิน
ชินชินปกติอยู่เมืองนอกอะค่ะ แล้วก็เพิ่งกลับมา
แล้วจะไปไหนต่อล่ะครับเนี่ย
เร็วมาเที่ยวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปไหนกันต่อดีไป
กิน หิวแล้วไป
ๆรับประทานอาหาร
ไปกินข้าวกันที่ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
ก็ไปเดินตลาด
ไปดูตลาดอยุธยา
อโยธยา
อืม
ได้ข่าวผู้ชายหน้าตาดี
ใช่หน้าตาดี
เราจะไปดู
โอเคไปเลย จบ
ไป
ปิ้ว
ไป
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
เอามีขอช็อตนี้ก่อน ไปกันเลย
ไปกันเลย <laughs>
ไปกันเลยนะคะ